วันนี้นะคะพามาดูแปลงนี้ค่ะ นี่นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้าน ไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ แปลงติดกับบ้านหลังนี้นะคะ กลับกล้องให้ดู เอา กล้องไม่ได้ <laughs> แปลงนี้นะคะเนื้อที่6 ไร่ค่ะ ดูบรรยากาศนะ ร้อนมาก นี่ค่ะ วิวเขานะ วิวเขาสวยมากค่ะ แปลงนี้นะคะ ปล่อย6 ไร่นะ ราคาเบาๆค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ มีถนน นี่นะคะเพื่อนบ้าน หมู่บ้านก็ถัดไปจากตรงนี้นิดเดียว ตรงนี้นะคะห่างถนนเส้นหลักทุ่งขนาน วัฒนา 600 เมตรค่ะ 1 2 3 4 400 เมตรค่ะ สนใจ inbox มาถามได้ราคามาถามได้นะคะ ราคาต่อรองได้ค่ะ ราคาเบาๆนะคะ บรรยากาศดีดี ไปแล้วนะคะ